กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ อ่าและเอ่อนารุโตะนะฮะ store เอ่ออินโดนีเซียเนาะอ่าเปิดวันนี้วันแรกนะฮะแล้วก็แจกโค้ดเยอะมากนะฮะเดี๋ยวโค้ดเรามาแจกกันในคลิปเลยนะผมเนาะ นี่ฮะงานดีภาพสวย นารุโตะเวอร์ชั่นใหม่ store อินโดนีเซียนะครับผม แจกเยอะมากเล่นสนุกเลยนะก็ สบายสบายมีโค้ด เยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ เออแจกโค้ด พัน ticket นะฮะ เออ วี พี ไม่รู้แจกหรือเปล่านะแต่ที่รู้ว่าใส่โค้ดแล้วไปเปิดได้แบบเยอะมากนะฮะ ก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะ Genshin Impact รายเดือนต่างๆนะมีหมดเลยนะฮะ ก็ รายละเอียดนะฮะเว็บไซต์หลักนะฮะไลน์ Facebook เราตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็วันที่ สามสิบพฤศจิกายนนะร้านเรารับเติมเกมด้วยนะฮะ Black Clover มาดูโปรโมชั่นวันเปิดจริงได้นะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ แล้วมีภาษาไทยด้วยนะ store อินโดนีเซียนะฮะ ไม่มีใน store ไทยนะ มี เอ่อ เฉพาะ Android นะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคฉากแรกครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นฉากแรกก่อนจนกว่าเราจะใส่โค้ดได้นะ สาวกนารูโตะไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้นะฮะ โอ้โหมันแจก แจกเยอะจัดนะฮะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะฮะเดี๋ยวโค้ดเราจะทำกิจกรรมนะแจกในคลิปนี่แหละนะฮะ ใครไม่ดูคลิปก็ไม่ได้พันใบอะ ประมาณนั้น อี เอาเว้ยฉากแรก แจ่มจัดผ่านได้อย่างง่ายดายนะ เดี๋ยวรีบหาที่ใส่โค้ดดีกว่านะผม อ่ารวมเศษมาครับ น้องซากุระนะฮะคู่บารมีของนารุโตะนะฮะ อันนี้อัพ ขอให้อัพนารุโตะนิดหน่อยนะฮะมีภาษาไทยเล่นง่ายจัดเลยนะฮะ ภาพเป็นลายเส้นการ์ตูนนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิป นะแล้วข่าวสารเกมต่างๆทุกวันนะฮะ หืมตะกี้ผมเห็นเลยคำว่าเกิดใหม่อยู่นะ กดข้ามได้เลยครับ ไม่เสียเวลาด้วย เออ ไม่ต้อง ไม่ต้อง วี พี เลยครับ กดข้ามได้เลยตั้งแต่ฉากแรกเลยเนี่ย นี่กาชาแจกฟรีนะผม ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆกัน ว่ามันแจกอะไรบ้าง เจ็ดวันลง เจ็ดวันแรกนะฮะ นี่ ซาสึเกะนะฮะ เนี่ยมันมีน้ำไฟดินหยางหยินเกิดใหม่คืออะไรวะ <laughs> แสงมืดหรือเปล่านะฮะ น่าจะมีแสงมืด นี่กดข้ามไปได้เลยครับผมง่ายๆ โอ้อันนี้มาถึงเป็น เอ็ม วี พี เลยนะฮะ โคโน โคโนฮะนะฮะ พ่อค้าลึกลับนะฮะ นี่ครับคัมภีร์ทองนะฮะ โถได้อันนี้อีกแยะ <laughs> ธาตุแสงนะฮะใช่ไหม ไม่แน่ใจ อ่า เก็บกล่องไอเดลครับผม เวอร์ชันนี้ผมไม่เคยเล่นภาษาไทยนะ มันมีแต่เป็นแจก วี พี เอ่อ ภาษาจีนเนาะ ที่เคยเห็นแวบๆนะฮะ เวอร์ชันนี้ก็สุมันไปอีกแบบนึงนะ อ๋อ ดินน้ำลมไฟหยางหยิน ธาตุหยางน่าจะเป็นแสง อือหือ โอ้นี่ปลามีธรรมดาจัด อันนี้พ่นไฟนะฮะ โอ้โห อันนี้ร่างใหญ่ต่อยปึ้งเดียวหาย โหเนี่ย มันจะเป็นเหมือนคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะ ฉากมันธรรมดาไปหน่อยวะ อ่า ผมก็ลืมกด skip ข้ามนะฮะ เก็บอย่างรวดเร็วนะฟรีนะฮะ แล้วก็มีฝึกฝนอย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ แล้วก็เสียเพชรนะครับผมประมาณนั้น ภารกิจมาเลือกสอนแล้วนะฮะ รับของไป เดี๋ยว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  อุ้ยแจกเยอะนะเนี่ย ทีละห้าร้อยห้าร้อยเพชรดูดิ เมืองหลัก นี่เข้าสู่ระบบแปดวันมีอะไรบ้างนะฮะ แจกตามนี้เลยนะผม ล็อกอินสิบใบแรก อันนี้ก็ ฮะ ใช้เพชรเปิดตู้นี่เหรอ อ๋อ สามารถเลือกนินจาได้เนี่ย ใครเก่งบ้างวะ <laughs> ไม่เคยเห็นไอ้นี่ อ๋อ แล้วก็ใช้เพชรเปิดเนาะ อันนี้ล่ะ ผมไม่รู้ใครเก่งบ้างฮะ เลือกไปก่อนแล้วกัน โอ้ไม่เอาดีกว่า ใช้เพชรเปิดดีกว่ากิจกรรม อันนี้บอสนะฮะ เดี๋ยวค่อยตี กิฟล็อกอินนะฮะ ใส่โค้ดตรงไหนวะ เดี๋ยวผมหาที่ใส่โค้ดก่อนนะฮะ ประโยชน์ สิทธิการเจริญเติบโตวงเดือน อันนี้เติมนะฮะ รับ อ้าว รับไม่ได้นะ ต้องเติมเงินก่อนนะ อันนี้ อ่า ล็อกอินวันแรกนะฮะ ประโยชน์เติมเงิน เป้าหมายเจ็ดวันนะฮะ ก็เป็นภารกิจเจ็ดวัน อ่า สวัสดิการศูนย์รับไป ร้อยห้าสิบ สามร้อยได้อันนี้ไป เก็บรวบรวม อ๋อ ผ่านด่าน ผ่านด่านอันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ตัวละครนี่ ต้องมีตัวละครเท่าที่มีเนาะ วันนี้ก็สองพันเปิด สเตตอะไรวะเนี่ย เอ่อ ใส่รหัสโค้ดนี่เจอแล้ว โอ้โห พิมพ์เต็มๆเลยฮะ นี่ใส่รหัสโค้ดตรงนี้ ว่าแล้วเชียว อ่า โค้ดผมจะแจกในนี้นะครับผม อ่า จะแจกในนี้ ให้เพื่อนๆดูคลิปนะฮะ เป็นกิจกรรมนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดพัน ticket ก่อนเลยนะฮะ นี่นะ พัน ticket อ่า พิมพ์ตามนี้เลยฮะ ใครดูคลิปนะครับผม พันใบนะ โอ้โห แจกพันใบนะฮะ สุดๆไปเลย ต่อไปก็ เวลคัมนะ โค้ดตามนี้เลยนะครับผม อื้อหือ อันนี้สิบใบ แจกอันนี้หมื่นเพชรนะ เก็บไว้นะ ไปใช้หมดนะ แล้วก็อีกโค้ด อีกสิบใบ โอเคนะฮะ ก็จะมีหมื่นแปดพันเพชรแล้วนะฮะ อย่าลืมทำ quest ซ้ายมือด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดกาชาก่อนนะฮะ งานอดิเรกของเราคือการเปิดกาชา เวอร์ชันนี้ผมไม่เคยเล่นยาวเลยนะ เพิ่งมาตอนผม stream ไม่มีเวลาทำคลิปมา โอ้โหได้ห้าดาว อาจารย์ S บวกเลยมาถึง โอ้อันนี้ ไปครับผม อือหือเกลือจัดเลย โอ้โหไม่ได้อุ้ย มีระดับ เอส เอส ด้วยฮะมันชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะต้องไปดู skill อือหือได้ S ธรรมดานะผม ก็ถือว่าออกง่ายอยู่นะ S เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูว่ามันมีการันตีเปล่านะ อ๋อมีครับมีกล่อง น่าสนใจนะเนี่ย โอ้โห ได้ห้าดาวธรรมดา ถ้าพันใบนี้เปิดไม่ได้ตัวละคร เอส เอส หลายๆตัวก็นี่ได้แล้วครับสองตัวนะฮะ งานดีแบบนี้ต้อง stream แล้วมั้ง อ้าวได้ตัวเดิม พันใบนี่เปิดไม่ได้ตัวละครดีก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่ครับ เอส เอส ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะต้องไปอ่าน skill แต่ว่าถ้าได้ S เยอะๆก็ดีนะฮะเราเอาไว้เอามาทำดาวได้นะอันนี้ S บวกนะฮะ พันโลนี่มันต้องมาแล้วนะฮะ ยังไม่มี S ซ้ำเลยว่ะ นี่ S บวกซ้ำแล้วครับหนึ่ง หนึ่งเป้าหมายแล้ว สองแล้ว ชิบหายแล้วผมต้องเล่นในตัวนี้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย น้องคนนี้ ไม่น่าไม่น่าจะดี S บวกตัวนี้ครับผมอืม ท่าทางจะเอาเรื่อง ก่อนใช้ตัวละครก็แปลแปล skill นะครับมาแล้วครับซ้ำ S บวกตัวนี้ใช้ อ่านี่มาอีกซ้ำอีกนะใช้ เอส เอส อ่านี่ S เก่งเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปอัพตัวละครก่อน เดี๋ยวนะ ผมต้อง <laughs> เดี๋ยวจำไม่ได้ครับว่าใช้ตัวไหน อ่าเอาตัวนี้นะครับผม อ่าสามสิบไปก่อน ตัวนี้แล้วก็อัพดาวนะฮะ อัพดาวตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมี reset ตัวละครตรงนี้นะฮะ อัพดาวอัพตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันอัพแบบนี้ต้องมีตัวซ้ำ แล้วก็ต้องมีน้องคนนี้นะฮะ โอ้ยากเอาเรื่อง แล้วก็อะไรธาตุน้ำ ต้องหาน้องคนนี้ให้ได้ครับ นี่ อ่า ได้แบบนี้ได้ อ๋อ นี่ครับ เอ้า ไม่มีตัวสีฟ้าธาตุน้ำเหลือเชื่อ <laughs> ผมไม่มีตัวสีฟ้าธาตุน้ำเลย อะไรวะ นี่เดี๋ยวตัวนี้ต้องต้องใช้เหมือนกัน ก็สามารถทำตัวได้เลยนะ พันกว่าใบนะผม ได้แล้วไอเด็กน้อย เอ เอส อ่ะ ตอนนี้ไปดู เหมือนเดิม เดี๋ยวตัวไหนเราจะเล่นต้องต้องทำไว้นะฮะ นี่ อย่างนี้ธาตุน้ำ ต้องทำเลเวลไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจำไม่ได้ ตัวไหนที่มีอะนะ ตัวไหนที่มีอะล็อกทำเวลไว้ ที่เราจะลงสนาม ไอ้นี่นะน่าจะเก่ง โอ้เดฟ เดี๋ยวค่อยมา stream ดีกว่า เพราะว่ามันต้อง ใช้เยอะ อันนี้ด้วย โอ้โหนี้ผมอัพแน่ๆเลยเนี่ย ตัวนี้ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ อ่ะ แล้วก็ อัพตรงนี้ก่อน เลเวลสี่สิบเนาะ เฮ้ย <laughs> กดผิดนะ ไม่มีตัวสีฟ้างง เป็นไปได้ยังไง หลายรอบแล้วนะเนี่ย ไม่มีได้ไงวะ ธาตุน้ำสามดาวสีฟ้าสี่ตัว อ๋อ นี่เปิดตามธาตุนะฮะ เราไม่ทำยินอย่างนะ ทำยาก ประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวมันจะนั่นเนาะ คลิปมันจะยาว เดี๋ยวรอใส่ ใส่ในสตรีมดีกว่า เล่นทีมน้ำแม่งเลยนะ ล้วน แล้วก็ดินสอง ได้บัฟไหม อ๋อ ยืนอย่างนี้ก็ได้ อ่า ก็ผจญภัยนะฮะ เอ้า ตกใจหมด โอ้โห ทีเดียวหายเลย <laughs> เออ เวอร์ชันนี้ไม่เคยเล่น เล่น เคยลงคลิปภาษาจีน เอ้า มี V วี พี เก้า มาด้วยนะ เห็นแล้ว เออ แจก วี พี เก้า ด้วยว่ะ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็โค้ดแจกในคลิปนะฮะใครดูคลิปก็ได้โค้ดไปเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ